สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับวันนี้ สิมาม้างเต็นท์ครับพอดีนี่ นี่นะครับ
ย่านลมพัดไปแล้ว
อืม บ้าน นี่นะครับ โอเคแล้ว ใส่หน้าต่างใส่หยังแล้วครับ เรียบร้อยเหลือสาบ คือเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนบ่ ครับหน้าต่างก็ใส่แล้วเฮ็ดประตู ครับน่าอยู่เป็นตาอยู่อยู่ครับบัดนี้ น่าอยู่กว่าเดิม สิใส่ ครับบัดนี้ การยามสิเดินใช้ไฟไหม้ก็สิใส่ safety card ใส่ระบบป้องกันจบเจียพุ่นล่ะครับบัดทีนี้
สีสีเนี่ย
ครับสิมาม้างเต็นท์เอาไปส่ง คืนอบต.สำราญครับ
บังเอิญแม่ อยู่เงี้ยท่าน
มาเต็นท์
เงี้ยท่าน
เอามา สี่คนก็พอแล้วยัง
บอกไทยเหรออยู่เงี้ย
ไป หมดแล้วสี่คนก็โอเคแล้วถอดขาผู้เดียว
ตรวจลงไว้ขาหนึ่งกันเมื่อผมช่วยกันดิ
อืม
แต่ว่า เฮ็ดจังไดมันบ่มีก็ต้องได้เด้
อืม ได้ ถาม
รุดออก
ถามผู้ถอด
มันสิลงกันเนาะตัวนี้
เห็นหรือเปล่า อ่าแม่
ครับโอเคหลังสวยงามของเขา อยู่เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ โอ้ยคุณใต้โสดเนาะมันเด็กเมียน่าสงกรานต์มันเด้อธรรมดา บ่ภูมิ
นี่ครับบ่าวภูมิกำลังมาครับ
มึงได้เมียน่าสงกรานต์มันบ่ บ่เหลียวจากไหนเมียมึงซื้อน่าสงกรานต์
บ่าวภูมิกำลังมาครับพอดี
เออ
หกคนหกขาแบ่งกันถึก
เขาลงเพียละขายบ่ยกไปพุ่น
ยกออกไปข้างนอกครับ
มันค่าเตียงไหม
ยกมาก่อนพี่พี่ขาพี่
นี่นี่นี่
น่าอยู่ว่าวีดอยู่ว่ะ
ที่เหนือว่างนั่งเลยครับ
ยืนเลย
บิดอยู่บ่
ไปไปไปรถ
มารถ
รถมันจะลงมันจะบ่ขึ้น
พอแล้วบ่
เอา
ขึ้นจักหน่อยอยู่ว่ะข้าง
ทางนี้ เอาละพวกนั้น
ใช่อยู่นะครับ โอ้โหไปช่วยมันเก่าเนาะ
เอาขาเดียวก่อนขาเดียวก่อน
อย่าเพิ่งพร้อมกันกันเนี่ย
ขาเดียวก่อน
ทางที่พร้อมบ่
เอา
เอา
เอาปุ๋ยก็บ่เอาเอาขาขาออกไปจงไว้นะปุ๋ย
บ่ต้องจงเลยล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับไป
โอ้
มา เอาปล่อยเดี๋ยวลงมา
โอ้ยบอกขานมาร่วงร่วง
บ่เอาลงมาเลย
ขาตัวนี้ส่งขึ้น
จับไปดีเด้อมันเคยเฮ็ดค่อยๆหัวแตกกันเล่น
เอาทางพุ่นมาที่นี่เอาทางพุ่นด้านนั้น
เอาขามาดันไป
ไม่มีว่าใส่แห้งค่ะเดี๋ยวปอบนี่
มันมาถึง
สีเมียมันเป็นที่
หับไปดีหับไปดี เคย เคยแตก ผมได้ยิบสามเข็มหมดเด้เนี่ย ย่องมากเต้นนี่แล้ว
มาข้างนอกกันนั่น
บ่ไปยังบ่ไปยัง
เอา
ยังบ่ไปยัง
บ้างด้วย
เอาฮื้อผ้าลงเลย
สูงเลยนะ
โอ้บ่ต้องเอาลงหลวดซั่นแก้วแก้วบ่ละเพิ่น
สีเมียนเป็นเส้น ปล่อยเลย
ถึงมึงเลย จริงไหมเจ๊ โอ้จริงทางเดียวมันยังใกล้
สองทางก็ได้จบกัน ครับ
คิดว่าจักวัน โอกาสที่เราสี่วันเนาะ
พูดแล้วประมาณพูดแล้ว อืม จะผ่า อืม